นการค้า ปิดบังขุดลุมฝังเรื่องราวผู้คนเปลี่ยนวิธีของประชาชนไล่แม้คนที่เคยอยู่มา มนุษย์เดินดินใช่โบยบินเหมือนเทวดาอย่าสับสนว่าเลิศเลอกว่ามีคุณค่าเหนือประชาชน ราชดำเนิน ถนนแห่งการต่อสู้ ผู้คนล้มตายหลายหมู่ ต่อสู้กู้ความเป็นคน การท่องเที่ยวมา อนาถนักหนาคนจน ซ้ำยังเปลี่ยนแปลงถนน กลายเป็นถนนการค้า ปิดบังขุดลุมฝังเรื่องราวผู้คนเปลี่ยนวิธีของประชาชนไล่แม้คนที่เคยอยู่มา มนุษย์เดินดินใช่โบยบินเหมือนเทวดาอย่าสับสนว่าเลิศเลอกว่ามีคุณค่าเหนือประชาชน
ช่วงนี้สนับสนุนโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มั่งคั่ง มั่นคง แต่ประชาชนต้องพอเพียง สยามปาร์คสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของกษัตริย์ไทย ไปไกลถึงสเปน
ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการลุงสมชายสบายดีในช่วงสุดท้ายนะครับ คุณลุงครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราทิ้งท้ายกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณที่เอามาอุดหนุนในการรักษาพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะฮะ ทีนี้เนี่ยรู้สึกว่าคุณลุงกับคุณประยุทธ์นี่จะเชียร์กันออกนอกหน้านอกตาเหลือเกินรู้สึกปีนี้เนี่ยจะขึ้นมาเป็น 17,268 ล้านนะกว่าๆเลยนะฮะมันเยอะเกินไปหรือเปล่างบประมาณตรงนี้เนี่ย
ปีที่แล้วเนี่ยนะสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ย ยิ่งลักษณ์มันก็เอาใจฉันมากนะ
ครับ
ให้ 14,073 ล้าน
ฮะ
แต่ประยุทธ์เนี่ยมันเก่งกว่ามันให้ 17,000 กว่าล้าน
ครับ
ทีนี้เธอถามว่ามากไหม ฉันบอกเธอว่ามันไม่มากเธอต้องคิดนะ 17,000 กว่าล้านนะ
ฮะ
ปีหนึ่งมี365 วันใช่ไหม
ครับ
เฉลี่ยนะตกแค่วันละ47 ล้าน
โอ้โห
แล้วถ้าคิดเป็นชั่วโมงนะ วันหนึ่งมี24 ชั่วโมงตกชั่วโมงละ1,900,000 กว่าบาท แล้วถ้าคิดเป็นนาทีนะตกแค่นาทีละ 3,200 30,000 นาทีนึงเนี่ย
ฮะ
32,800 กว่าบาท
ฮะ
ถ้าคิดเป็นวินาทีมันถูกจะตายชักนะ
ครับ
วินาทีนึงแค่547 บาทเท่านั้นเองอ่ะ
คือวินาทีละ547 บาทแต่ตกเฉลี่ยเนี่ยคือต่อวันมันวันละ7 ล้านเลยนะครับอันนี้มันเยอะเกินไปหรือเปล่าคือจะใช้อะไรกันเยอะแยะมากมาย
ไม่ใช่วันละ 47 ล้าน
วันละ47 ล้าน
วันละ47 ล้าน
ฮะ
เธอก็คิดตัวนะว่า ครอบครัวฉันมีหน้าที่ต้องใช้เงินพวกนี้ให้หมดนะ
ฮะ
วินาทีละ547 บาทนะ
ฮะ
วันละ47 ล้านจะคิดว่าใช้เงินวันละ47 ล้านมันง่ายไหมเธอคิดว่ามันง่ายไหมล่ะ
แล้วคุณลุงเอาไปทำอะไรวันละ47 ล้านเนี่ย
ก็ต้องหาเรื่องใช้เงินนั่นแหละก็บอกลูกหลานทุกคนนะนางถั่วนางทอมนางอะไรช็อกโกแลตเนี่ยนะ
ฮะ
แล้วก็ทั้งเสียทั้งอุปารัตนนท์ทั้งไอ้พลอยไพลินไพลาวอะไร อะไรเพชรอะไรที่มันไปขี่ม้าแล้วได้ฮิโร่เนี่ยชื่ออะไรนะ
ฮะคุณสิริวัณวลี
ชื่อ ศิริวัฒน์วลีนะ
ฮะ
บอกให้ช่วยๆกันหน่อยช่วยๆกันใช้เงินนะ
ฮะ
อย่าลืมนะวันหนึ่ง47 ล้านต้องใช้ให้หมดนะเว้ย
โอ้โห
ใช้ไปหมดเดือดร้อนแน่เลยนะ
ฮะ
ถ้าใช้ไปหมดปีหน้ามันตัดงบทำไงต้องใช้ให้หมดนะแล้วใช้เกินไม่เป็นไร
แหม
ใช้เกินเนี่ยไม่มีปัญหาใช้เกินแล้วก็เบิกงบกลางไง
ฮะ
งบส่วนกลางงบบ้าบอคอแตกมันดึงมาได้หมดทุกกระทรวงไม่มีใครกล้าขัดขืนแล้วขัดขืนเราบอกว่ามึงกำลังหมิ่นพระบูชานุภาพนะ
ฮะ
1-2รับรองว่ามันกลัว
คืองบประมาณตรงนี้เนี่ยผมว่าเอาไปพัฒนาในเรื่องของถนนหนทางระบบการคมนาคมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะดีกว่าไหมครับดีกว่าเอามาให้สถาบันกษัตริย์ใช้แบบอย่างอีรุ่ยฉุแฉะ
เธอพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะเธอเข้าใจสถาบันกษัตริย์ไทยนะไม่ใช่เหมือนต่างประเทศนะ
ฮะ ฮะ
ต่างประเทศเขามีแค่กษัตริย์แต่ของเราเนี่ยมีพระมหากษัตริย์นะต้องมีมหาด้วยนะไม่ใช่มหาไม่ได้นะ
ก็แต่งกันขึ้นเอง
เรามีพระมหากษัตริย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ฮะ
ประชาชนไม่ต้อง worry ไม่ต้องคิดมากนะ happy ending แน่ๆ 4,000 กว่าโครงการในพระราชดำริแล้วจะไปใช้อะไรอีก
อืม
มีตั้ง 4,000 กว่าโครงการนะคิดดูง่ายๆฉันพูดแล้วพูดอีกนะ
ฮะ
ทำวันละ10 โครงการยังไม่จบเลย
ฮะ
ปีนึงมี365 วันใช่ไหมทำมา10 โครงการใช้ 3,600 กว่าโครงการจะมี 4,000 กว่าโครงการเนี่ย
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงงบประมาณหรอกนะ
ฮะ
มันมีโครงการพระราชดำริอยู่แล้ว
ก็คือโครงการพวกนี้เนี่ยก็คือให้ทหารเนี่ยเข้ามาทำขุดดินขุดลอกขุดอะไรต่างๆนี้ใช่ไหมครับก็เลี้ยงกันไปกินหัวคิวกันไปอะไรอย่างนี้
ก็ใช่ไงเธอต้องเข้าใจทหารเขาสิ่งเป็นสิ่งตายนะ
ฮะ
เขาใช้ปืนใช้อาวุธนะ
ฮะ
คอยทำให้บ้านเมืองสงบสุขนะ
ฮะ
ถ้ามันสงบสุขก็ทำให้มันวุ่นวายทำให้วุ่นวายเสร็จก็ทำให้มันสงบนะ
ฮะ
เขาสิ่งเป็นสิ่งตายนะเงินเดือนก็น้อย
ฮะ
และถ้าเราไม่มีโครงการพระราชดำริให้เขาขุดคลองขุดลอกผักตบนะกินหัวคิวนะเขาจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
แหม่
เอาเงินที่ไหนไปตีกอล์ฟ
คุณลุงที่คุณลุงบอกว่าที่เขาเอามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนี่ยคุณลุงก็พูดถึงแต่ในทหารระดับนายพลระดับยศใหญ่ๆสูงๆแต่ว่าในสิบพลทหารเงินเดือนเท่าไหร่เขาก็เท่านั้นนะฮะมันก็ไม่ได้มีช่องทางในการที่จะ
มันช่วยไม่ได้มันจากโง่เองมันสอบให้ติดที่สอบจปรให้ติดไง
ฮะ
สอบจปรให้ติดเสร็จแล้วก็พยายามใกล้ชิดพยายามเข้าหาไง
อ่า
แล้วก็พยายามไปอยู่กองทัพพัฒนา
ฮะ
ทำการพระราชดำริไงแล้วก็ไปรับเหมาไง
อย่างนี้มันก็เป็นระบบอุปถัมภ์สิครับ
ไม่ได้อุปถัมภ์ฉันเปิดช่องฉันไม่ได้อุปถัมภ์เนี่ยใครมีความสามารถก็ทำใครสอบได้ก็ได้ไงใครสอบตกก็ตกไง
แล้วโครงการพวกนี้ก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้แม้แต่กระทั่งมีปปช.ก็ยังตรวจสอบไม่ได้
มันจะไปตรวจสอบยังไงล่ะมันเป็นโครงการพระราชดำริ โครงการพระราชดำริเนี่ยนะมันเป็นโครงการของพระมหากษัตริย์
ฮะ
ใครตรวจสอบก็ถือว่า มีปัญหา
ฮะ
ใช่ไหมอยากลองดี
อ่า
มันเข้าข่ายหมิ่นพระบรมราชานุภาพนะ
อย่างนั้นก็ทุจริตกันบานตะเกียงดิครับอย่างนี้
อันนี้ยิ่งผิดหนักเข้าไปใหญ่นะตรวจสอบถือว่าผิดนะกล่าวหาถือว่าผิดหนักเข้าไปใหญ่นะ
อ้าวก็ลูกการมันก็เป็นอย่างนั้นนี่ฮะ
เขาเรียก มันจะทุจริตได้ยังไงมันเป็นของหลวงอ่ะ
ฮะ
มันเป็นของเจ้ามันเป็นของสูงเป็นของเทวดาเป็นของทิพย์
ฮะ ของทิพย์
เป็นของทิพย์ฉันถามเธอนะ
ฮะ
เธอมีปัญหาไหมนางฟ้าเนี่ย
ฮะ
แต่คนเป็นนางฟ้าเป็นเทวดาเธอไปตรวจได้ไหม
ก็ อันนั้นมันไม่ได้มีอยู่จริงนี่ฮะเทวดานางฟ้าเนี่ย
มันก็ไม่มีอยู่จริงนะแต่ว่ามันก็มีนะมันเป็นเรื่องเล่านะเธอไปสงสัยเทวดาได้ไหมว่าเทวดาไปขี้ที่ไหนไปกินที่ไหนไปเยี่ยวที่ไหนตรวจได้ไหม
ก็ตรวจไม่ได้เพราะว่า
ตรวจไม่ได้เขาเป็นเทวดาไง
ก็มันไม่มีนี่ฮะ
ฮะ
มันไม่มีเทวดาไม่มี
ทำไมจะไม่มีล่ะ
ทำไมคุณลุงถึงบอกว่ามี
เอ๊ะเธอไม่มีศาสนานะเนี่ย มันต้องมีดิไม่มีเทวดาแล้วจะอยู่ไงไม่มีเทวดา
คือเทวดามันก็เป็นแค่เรื่องแต่ง
แล้วหมอดูจะอยู่ไงถ้าไม่มีเทวดา
ก็ดูกันไปอย่างนั้นก็
แล้วพระที่ใบ้หวยจะอยู่ไงถ้าไม่มีเทวดา
มโน อะไรนะฮะ
พระที่ใบ้หวยจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเทวดา
ก็บิณฑบาตกินไงฮะ
เธอกำลังทำลายอาชีพของคนจำนวนมากในประเทศนี้นะ
ฮะ
มันต้องมีเทวดาไม่มีไม่ได้
อืม
ถ้าไม่มีเธอดูถูกฉันนะเพราะฉันเป็นสมมติเทวดา เทวดามันต้องมีนะแล้วฉันก็สมมติอีกทีว่าฉันเป็นเทวดา
ฮะ
แล้วถ้ามันไม่มีแล้วฉันจะไปสมมติว่าฉันเป็นเทวดาได้ยังไงเลย
ฮะ
มันต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ กษัตริย์เนี่ยเป็นชนชั้นเทวดา
ครับ
เธอ ต้องรู้นะว่ากษัตริย์นี่นะก็คือแขนของพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
แขนของเทพเจ้า
อ่า
พราหมณ์เนี่ยเป็นปาก
ฮะ
ส่วนพ่อค้าเนี่ย
อ่า
ก็เป็นแค่ท้อง
ฮะ
ส่วนคนข้างล่างพวกไล่พวกเขาเรียกว่าสูตรใช้แรงงานเนี่ยเป็นแค่ตีน
อืม
เพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยเป็นแค่ตีนแต่ที่จริงนะไม่ใช่ตีนเราเป็นขี้ฝุ่นใต้ตีนอีกที เพราะฉะนั้นก็มีหน้าที่เรารู้ว่าเราเป็นใคร
ฮะ
ทำหน้าที่อะไร นะพระเจ้าอยู่หัวชื่อบอกแล้วว่าท่านอยู่หัว
ฮะ
เราต้องเคารพเพราะท่านอยู่สูงส่วนประชาชนเราเป็นละอองธุลีพระบาท
ฮะ
มันต้องสำนึกตรงนั้น
แต่โลกทุกวันนี้เขายกเลิกชนชั้นกันหมดแล้วนะครับคุณลุง
มันจะยกเลิกเธออยากประเทศไหนยกเลิกก็ไปอยู่ประเทศนั้นประเทศเราไม่ยกเลิก
อ้าว
มันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ
แล้วอย่างนั้นรัชกาลที่5เขาก็ยกเลิก
ถ้าเธอไปถามรัชกาลที่5นี่มันรัชกาลที่9ด้วย
คุณลุงจะฟื้นว่างั้นเถอะ
ไม่ได้เฟ้อ เรียกว่ารักษา
อ๋อ
เธอต้องเข้าใจรัชกาลที่5จะยกเลิกเพราะฝรั่งมันบังคับ
ฮะ
ถ้าไม่ยกเลิกมันก็ยึดเป็นเมืองขึ้นใช่ไหม
อืม
เหมือนรัชกาลที่7ท่านถูกคณะราษฎรบังคับ
ฮะ
ก็เลยประกาศรัฐธรรมนูญให้มีการเลือกตั้ง
ครับ
ตอนที่ฉันเอาคืนน่ะ
อ่า
ฉันเอาคืนฉันกอบกู้สถานภาพทั้งหมด
ครับ
กอบกู้ความเป็นราชอาณาจักรที่สมบูรณ์
อ่า ฮะ
ท่านเนี่ยทำงานทดแทนคุณของพระเจ้าแผ่นดินทดแทนคุณราชวงศ์จักรีนะ
ฮะ
ฉันรื้อฟื้นหมดเลยใช่ไหม
คื
รื้อฟื้นระบบเดิมเลย
อราชวงศ์จักรีก็มาจากการปล้นอำนาจพระเจ้าตากสินนะครับ
มันก็พระเจ้าตากมันไม่ดีเองมันไว้ใจมันเชื่อใจคนง่ายไปไงมันเชื่อใจพญาจักรีทองร่วงช่วยไม่ได้ไง
อืม
คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด
ฮะ
ใช่ไหมคนรักชาติย่อมเป็นเหยื่อของคนขี้โกง
อ๋อ
ธรรมดา
ฮะ ก็คือมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ โครงการพระราชดำริเนี่ยคุณลุงห้ามตรวจสอบ ใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นเทวดา
มันก็ไม่เชิงนั้นมันขัดรัฐธรรมนูญไงพระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้เพราะฉะนั้นนะสตพนะ
ฮะ
สตพก็คือหมายถึงว่า โดยสรุปแล้วเนี่ยนะ ในเมื่อกษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะนะโครงการของกษัตริย์ การกระทำของกษัตริย์
ฮะ
คำพูดของกษัตริย์
ฮะ
ลูกน้องของกษัตริย์
ฮะ
สุนัขรับใช้ของกษัตริย์
ฮะ
ก็ต้องเป็นที่เคารพสักการะใช่ไหม
ฮะ
มันก็เหมือนกันหมดเลย
ฮะ
ใครทำงานให้กษัตริย์ ไม่ว่าจะทำอะไรมันต้องถูกต้องทั้งหมดเลยไง
เอ๊ะคุณลุงไอ้เรื่องโครงการหลวงเนี่ยที่คุณลุงเอามาอ้างเนี่ยในเรื่องของการจัดงบประมาณของคุณประยุทธ์เนี่ยมันคนละส่วนกันนะครับเพราะว่าโครงการหลวงเนี่ยผมรู้สึกว่าตามกฎหมายเนี่ยมันจะเป็นโครงการส่วนพระองค์ไม่ใช่โครงการของ สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
มันอย่างนี้คืออย่างนี้นะเธอคงสงสัยว่าทำไมงบประมาณแผ่นดินปี 2558 นะ
ฮะ
ที่ประยุทธ์มันให้นะ มันให้เนี่ยโครงการพระราชดำรินะ
ครับ
ตั้งงบประมาณให้ 2,500 ล้านใช่ไหม
ฮะ
เธอคงจะสงสัยว่าทำไมใช้ชื่อโครงการพระราชดำริ
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนี้นะบางทีฉันก็ควักกระเป๋าหมื่นสองหมื่นพันสองพันฉันก็ใช้นะ
อืม
อันนี้อย่าลืมนะฉันก็ออกเงินเหมือนกันนะ
ก็
ถึงแม้ว่าหลวงโจ้งมัน 2,500 ล้านนะบางทีน้ำมันหมดฉันก็เติมน้ำมันนะ 500-600เนี่ยนะ
ฮะ อืม
รวมอยู่แล้วเหมือนกันนะ
คุณลุงก็ควักกระเป๋าตังค์ของคุณลุง
ฉันก็มีส่วนไงแต่ฉันไม่บอกไง
แล้วคุณลุงเอาจากไหนมาควักอะฮะ
บางทีควักหมื่นสองหมื่น ก็เอาจากไอ้ที่มันเทิดทูนเนี่ยแหละฉันมีเงินใช้จ่าย
<laughs> คือยกซ้ายจ่ายขวาว่างั้นเถอะ
ก็เขาแบบนี้ บางทีคนก็ให้มาเขาบอกมูลที่ชัยพัฒนานะให้มา100 ล้านใช่ไหม
ฮะ
ฉันก็ออกไป10,000นะ 20,000นะ
อ่า ก็คือสรุปภาษีประชาชนทั้งนั้นแหละ
มันก็ไม่เชิงนะเขาเรียกว่า สมทบทุนนะโดยเสด็จพระกุศล การที่รัฐบาลเอาเงินงบประมาณ ปี 2558 2,500 ล้านนะมายกให้ฉันทำโครงการพระราชดำรินะ
ฮะ
เขาไม่ได้เรียกกินงบประมาณ
ครับ
เขาเรียกว่าถวายความจงรักภักดีให้ฉันไปทำบุญไง
อืม ฮะ
เขาอยากจะทำบุญก็ทำไม่เป็นนะก็เอาเงินให้ฉัน
ฮะ
2,500 ล้าน
ฮะ
ให้พระองค์เนี่ยไปทำโครงการพระราชดำริใช่ไหมทีนี้ประชาชนมันก็โง่มันไม่รู้มันคิดว่าเงินฉันไง
ฮะ ก็คือสรุปคุณลุงไปไถเข้ามาอีกทีนึงว่างั้นเถอะ
ฉันไม่ได้ถ่ายมันให้ฉันเองอ่ะแล้วมันบังคับว่าฉันต้องรับด้วย
แล้วถ้าเกิดเขา ไม่เข้ามาให้อ่ะ
ถ้าไม่ให้ก็เราก็ยึดอำนาจกันดิ
อ้าว
มันไม่จงรักภักดีไงเธอคิดดูขนาดยิ่งลักษณ์มันให้ปีที่แล้ว 14,000 กว่าล้านฉันยังยึดอำนาจมันเลย
คุณลุงไปทำทำไมผมไม่เข้าใจคุณลุงไปทำทำไม
ถ้ามันมาแข่งกับฉันทำไมอ่ะ
เขาแข่งอะไรเขาก็บริหารประเทศก็
เธอแสดงว่าเธอไม่รู้ไอ้ยิ่งลักษณ์นี่มันแข่งนะ
แข่งอะไรฮะ
เธอคิดดูนะในราชวงศ์จักรี9รัชกาลนะ มันเคยมีราชการไหนจำนำข้าวตั้ง 15,000นะมันบ้าหรือเปล่าราคาข้าวในตลาดขายแค่6-7,000นะ
ก็เป็นนโยบายของพรรคของเขาเป็นนโยบายของรัฐบาลของเขานี่ครับ
ก็กษัตริย์ไม่เคยทำเลยนะแล้วมาทำนี่มันก็เก่งเกินกษัตริย์ที่
อ้าว
พระเจ้าอยู่หัวแล้วไม่เคยทำพระเจ้าอยู่หัวไม่อยู่หัวอยู่หางนะแต่รัชกาลที่หนึ่งได้สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะ
ฮะ ฮะ
ไม่เคยมีใครให้เลยนะ
ฮะ
อยู่ยิ่งลักษณ์มันมาประกาศ 15,000 เนี่ยแล้วมันไม่ชิบหายหมดทั้งราชวงศ์เหรอ
แล้วทำไมคุณลุงไม่ทำล่ะครับ
แต่ทำไปทำไมเนี่ยมันเงินทองหายาก